เดิมๆ ไม่ผ่อนเขาก็ปล่อยยึด นี่ สี่ประตูเดิมๆ สวยๆ นะ จะแต่งเป็นแสน แต่งเป็นล้าน หรือจะเดิมๆ ไม่ต้องคุย ถ้าเรายังไม่ได้ซื้อสด ถ้าเรายังผ่อนงวดไม่หมด เพราะว่าเขาไม่สนจะเดิมหรือจะแต่ง ถ้าไม่ผ่อนเขายึดหมด อ้าว 1.9 Blue Power ปี 2022 4 ประตู LDA แผ่นเพจเดิมฝากระโปรงไม่ขยับเครื่อง 1,900 Blue Power สวยงาม ภายในสวยๆ ไมล์ 50,000 โลนะ ผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะ จอ Android โอ้โห คุ้มๆ มัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยกุญแจ 3 ดอก กริบๆ ล้อเดิมๆ ไลเนอร์ตัดขอบกระบะนะ รถไม่ชนไม่คว่ำ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED นะ ตัวนี้ก็ออกรถ 0 บาทครับ ค่างวดผ่อนเพียงแค่เดือนละ 10,000 ตลอดสัญญานะ มาโลดจัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแกร็บขับหกล้อขับ 10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเร่หาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพจบ0 บาทผ่อน 10,000 ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอ้เสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดวัยรุ่น